ครับ
ปิดท้ายเบรกนี้ชอบมากเลยชื่อปฏิบัติการของตำรวจปคบค่ะดับฝันเด็กแว้น ไปยึดท่อไอเสียดัดแปลงไม่ได้มาตรฐานจากร้านต่างๆใช่ยุทธการลุยปราบท่อซิ่งดับฝันเด็กแว้นนี่คือทางตำรวจปคบเขาไปได้ข่าวมาค่ะว่ามันจะมีท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปแล้ว
ปราบท่อซิ่ง
จุดที่ผิดแน่ๆอย่างหนึ่งแล้วอ่ะก็คือไม่ได้ผ่านมาตรฐานมอก.ของทางอุตสาหกรรมเขาพอมาถึงก็ไปกระจายขายหลายจังหวัดทั้งกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ๆหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดทางภาคอีสานก็เลยเปิดปฏิบัติการนี้ตรวจค้น8จังหวัดค่ะล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดที่มีแก๊งเด็กแว้นซิ่งป่วนเมืองทั้งนั้นเป็นร้านปิดด้วยนะร้านแบบนี้ก็จะรู้กันเฉพาะในกลุ่มเขาต้องสั่งออนไลน์ล่วงหน้าท่อละประมาณ700ถึง 4,000 บาทนะคะก็โดนข้อหาเรื่องมอก.เนี่ย1ก่อนเลยนะคะแล้วก็นำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ไม่รับอนุญาตตำรวจบอกว่าจับได้เยอะขนาดนี้537 ชิ้นน่าจะทำให้ปัญหาเด็กแว้นเบาบางลงไปบ้างขอชื่ออีกทีนะยุทธการลุยปราบท่อซิ่งดับฝันเด็กแว้น
เยอะจริงๆ
ค่ะ
16